สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะคลิปนี้อันคงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะมากนะครับเพราะว่าอะไร วันนี้อันขออนุญาตเป็นตัวแทน ในนามของเซลล์ป้ายแดงเอารถป้ายแดงมาขายกับผู้ลูกค้าครับคลิปนี้ยังไม่ได้ป้ายทะเบียนรถป้ายแดงครับอันนี้ต้องบอกให้ทราบและก็เรียนให้ทราบตามตรงกันแบบนี้ใครที่กำลังมองตัวป้ายแดงสำหรับตัวรุ่นนี้ไว้อันขอครับอันขอเลยอันไม่ได้ขออะไรเยอะอันขอให้เห็นคลิปนี้อันไม่อยากให้ใช้เงินออกรถและอันจะให้ขับฟรีอีกสามเดือนและจองแค่สามร้อยสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถกลับบ้านในช่วงก่อนสงกรานต์ลองดูตัวนี้ก่อนครับ รับประกันเลยว่าในส่วนหนึ่งเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เจ็ดสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย happy กับตัวรุ่นนี้แน่นอนนะฮะขอแนะนำนะครับเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Entry Z Edition สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ โอ้โหตัวนี้ สุดยอดครับต้องบอกแบบนี้ ในช่วงระยะเวลาประมาณวันที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ย มีนาคมเนี่ย เห็นได้จากในหลายๆสถานการณ์ในหลายๆพื้นที่ อากาศมันขึ้นอุณหภูมิสูงมาก เราไม่จำเป็นต้องไปรอหน้าร้อนนะเราไม่ต้องจำเป็นไปรอสงกรานต์ก่อนถ้าเกิดเราคว้าเราจับเราต้องในเดือนนี้ได้เอาไปเลยครับและคันนี้อันให้จองแค่สามร้อย พี่ๆไม่ต้องเลือกอะไรกันเยอะมากถ้าเกิดเอ่ยขึ้นมาคำว่าป้ายแดงมันคือรถป้ายแดงต้องบอกแบบนี้เพราะนั้นมือสองสภาพนางฟ้ามีอยู่จริงและเกิดขึ้นจริงที่ร้านปฏิพัทธ์ ออโต้เท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นสีบรอนซ์รถปียี่สิบเอ็ด รถปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าไหนว่าป้ายแดงทำไมไม่เป็นปียี่สิบสองปียี่สิบสามล่ะเดี๋ยวอ่านอธิบายให้ฟังนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับเครื่องยนต์เนี่ยเป็น สองจุดสี่ ลิตรนะครับในรหัส สอง จี ดี เอาละครับถามว่ามันเด่นกว่าตัวโฉมเก่าแบบไหนอันนี้เคยบอกไปแล้วในหลายครั้งหลายคลิปตัวนี้เนี่ยเด่นๆเลยจะมีการเปลี่ยนระบบหัวฉีดนะครับเป็น Direct Injection แบบ ไอ อาร์ นี่คือการทำให้รถมีเสน่ห์ขึ้นมาอีกแบบหนึ่งถามว่าหัวฉีดช่วยอะไรประหยัดน้ำมันครับแน่นอนสำหรับตัวนี้แล้วก็ ตัวเครื่องตัวคงตัวเครื่องอะไรพวกนี้โอ้โหคือใสเลยนะฮะรถคันนี้ใสมากนะครับถ้าเกิด อันยังอยากได้เองเลยนะฮะตรงนี้พูดจริงๆเพราะว่ามันเป็นรถป้ายแดงเราเห็นตั้งแต่ต้นตำรับจนถึงตอนสุดท้ายเนี่ยมันสวยมากครับคันนี้นะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าได้ไปผมบอกเลยว่าโคตรอิจฉาเลย และคนอื่นก็จะอิจฉาด้วยเพราะว่าเราเจอแบบนี้กันได้น้อยนะครับแผ่นเพจชัดเจน ระบุไว้เป็นเดือนเมษายนปียี่สิบเอ็ดเห็นไหมฮะ April นะครับเราต้องดูตรงนี้ก่อนและเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งน็อตนี่โอ้โหสีบางนะฮะใสกิ๊กเลยไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับตัวน็อตไม่เบี้ยวไม่ผิดดูรูป สำหรับในเรื่องของการรับประกันเนี่ยพี่ป้านาอาตามียายมาตาสีตาสา มีการยิงคำถามตรงประเด็นมาเลยว่าแล้ววารันตีศูนย์ล่ะ โหตัวนี้เต็มเต็มฮะห้าปีหนึ่งแสนโลหลายคนอาจจะไปเข้าใจผิดในเรื่องของหกปี เจ็ดปีแบบนั้นมันไม่ใช่ถ้าเกิดเกินห้าปีไปแล้วนั่นคือเป็นการซื้อวารันตีเพิ่มแต่ถ้าเกิดติดรถมาจากโรงงานเลยนั่นคือห้าปีหนึ่งแสนโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเอาวันนั้น เข้าศูนย์ได้ตลอดครับ เช็คประวัติรายละเอียดอะไรพวกนี้ได้หมดบางคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวให้เพื่อนไปถ่ายถ่ายเลขคัสซีนะขอตรวจสอบหน่อยดิเฮ้ยผมมีเพื่อนทำอยู่โตโยต้านะขอตรวจสอบรถคันนี้หน่อยดิตามสบายเพื่อความมั่นใจในการซื้อนะครับแล้วก็รับประกันหลังการขายหรือว่าวารันตีของทางร้านเราก็มีให้กับผู้ลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนรับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแล้วก็ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ในหนึ่งปี คราวนี้เนี่ย Z Edition แท้เนี่ยมันเป็นตัวเตี้ยที่มีโป่งตัวสูงแบบนี้ โฉมเนี่ยมันจะลากมาตั้งแต่สิบแปด สิบเก้า สิบเก้าแล้วก็ข้ามมายี่สิบเอ็ดเอายี่สิบไปไหนล่ะยี่สิบก็มีนะครับแต่มันจะเป็นยี่สิบที่เป็นโฉมโป่งแปะ เหมือนกับเป็นตัวพวกออฟโรดของแต่งอะไรประมาณนี้เขาจะเรียกว่ายี่สิบโฉมโป่งแปะเพราะนั้นเนี่ยมันจะข้ามมาหนึ่งปีสิบเก้า สิบแปด สิบเก้าแล้วก็ข้ามมายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามจนถึงตัวปัจจุบันล่าสุดนี้หรือจะบอกว่าตัวนี้คือเป็นตัวโฉมที่มี จี อาร์ ก็ได้ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตอนแรกปียี่สิบมันยังไม่มี จี อาร์ แต่มาเป็นปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จี อาร์ สองจุดแปด ดีเซลเกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยนะฮะ Z Edition แท้นะครับแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานยางดันลอปนะฮะดอกเหลือเต็มเต็มตรงนี้เนี่ยตัวยางก็จะเป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับคาลิปเปอร์จานโอ้โหใส่กิ๊กเลยนะฮะแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างก็เป็นของ standard เลยนะครับรถเดิมเป็นแบบนี้ รถเดิมเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดถามมาในอีกหนึ่งมุมมองว่าทำไมเราไม่ซื้อแบบที่มันแต่งมาแล้วเพราะว่ารถที่มันแต่งมาแล้วเนี่ยมันช้ำครับ ถามว่าแต่งไม่ดีเหรอไม่ใช่ว่าแต่งไม่ดีแต่แต่งมาเละเทะต้องบอกแบบนี้อันนี้คือเรียนให้ทราบกันแบบตามตรงบางคนเขาอาจจะแต่ง สำหรับของแพงมาใส่ตัวรถบางคนเขาอาจจะดูเป็นวัสดุอย่างอื่นมาใส่ตัวรถเพราะนั้นเนี่ยเราจะมองในมุมที่ขายรถเดิมนะฮะคือมันเละไปนิดนึงนะครับซึ่งอย่างบางคนมาดูเนี่ยเฮ้ยคันนี้อุด อี จี อาร์ โอ้โห happy เลยอาจจะมีจองก็ได้เฮ้ยคันนี้มีแบบนี้อาจจะมีจองก็ได้แต่ในส่วนหนึ่งเราก็อย่าลืมเอาความรู้สึกส่วนตัวเป็นหลักมันเป็นไปไม่ได้อย่างบางคนเขาอยากได้รถเดิมเขาอาจจะไม่ชอบเป็นตัวของแต่งก็ได้นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างสีดำล้วนแล้วก็คิ้วกันศาสตร์มีมาให้เสาอากาศก็จะเป็นตัวแบบธรรมดานะครับคราวนี้พามาดูตัวด้านในกันบ้าง ตรงนี้คือตัวจุดไฮไลท์อ่านให้ดูนี่ก่อนดีกว่ากุญแจ กุญแจนะฮะ หลักรีโมทสำรองรีโมทธรรมดาหนึ่งอันนะครับตัวนี้เนี่ยไมล์ สองหมื่นแปดพัน โลถามว่าน่าเกลียดไหมกับตัวรถปียี่สิบเอ็ดไม่น่าเกลียดนะฮะเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้คือมันเป็นตัวปียี่สิบสามถูกต้องใช่ไหมครับแต่ทำไมถึงได้มีการบอกในที่ต้นคลิปว่ามันเป็นรถป้ายแดงล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจกันอีกทีหนึ่งนะครับช่วงระยะเวลาของตัวรถเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันแต่มันก็คือรถป้ายแดงอยู่ดีมันเป็นแบบนี้นะครับกระบะทงกระบะท้ายเดิมแม็กไลเนอร์ก็ไม่เคยมีการถอดนะฮะฝาท้ายนี่คงไม่ต้องพูดเลยนะครับสวยกริบสวยเดิม สวยเสมอกันทั่วทั้งคัน โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ แล้วก็ตัวนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาอย่างหนึ่งแต่มันจะมีการเสียตังค์เพิ่มอันนั้นคือในมุมที่ออกป้ายแดงนะฮะแต่มือสองเราไม่ได้มีการเก็บนั่นคือตัวกันชนเนี่ยกันชนน่ะมันมีมาให้อยู่แล้วแต่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้เซ็นเซอร์เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเป็นตัว Entry จะไม่มีเซ็นเซอร์แต่ถามว่าซื้อแต่งเพิ่มได้ไหมซื้อแต่งเพิ่มได้ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องหน้ารถ Toyota แท้เซ็นเซอร์ถอยหลังแบบนี้แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองกันในเรื่องตัวออปชันเนี่ยมันเป็นจอทัชสกรีนเหมือนกันสามารถเอากล้องที่เป็นของซอฟต์แวร์ Toyota แท้ sync ต่อกับตัวรถเข้าเกียร์ถอยดูได้เหมือนกับตัวรถที่เป็นรองท็อปหรือว่าตัวท็อปทั้งหมดได้เลยคราวนี้ครับอธิบายให้เข้าใจแบบนี้เราจะคุยกันในภาษาชาวบ้านนะครับ ตัวนี้ปียี่สิบเอ็ด ทำไมยังบอกว่าเป็นป้ายแดงล่ะ รถเนี่ยนะครับเราลองนึกภาพตามนะหลายคนอาจเคยดูใน YouTube หลายคนอาจเคยดูในโซเชียลมีเดียนะครับระยะเวลาของตัวรถเนี่ยสมมุติว่าปีนี้ผลิตมา หนึ่งแสน คันต้องออกจากโรงงานออกจากลายผลิต หนึ่งแสน คันในแต่ละคันที่มามันก็จะมีเป็นตัวล็อตของมันถูกต้องใช่ไหมฮะแต่บางทีติดในช่วงโควิดก่อนหน้านี้อันนี้อันยกตัวอย่างนะครับมันก็อาจจะมีการชะลอไปก็ได้แต่เราพูดถึงตัวนี้ปัจจุบันลายการผลิตมันก็จะมีการวนเวียนมาแบบนี้พอสำหรับเสร็จสับตัวนี้มาออกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเดือนเมษายนคราวนี้เนี่ยรถมันเป็นตัวโฉมปัจจุบันซึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มันเป็นตัวโฉมนี้ทั้งหมดแล้ว เราอาจจะไปดูที่โชว์รูมใดโชว์รูมหนึ่งไปเจอตัวนี้ตัวนี้เป็นปียี่สิบเอ็ดแต่มันก็คือรถปีใหม่เหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดอย่างเราดูปียี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยโมเดลตัวเดียวกันรหัสพันธุกรรมตัวเดียวกัน body ตัวเดียวกันแต่ช่วงระยะเวลาในการผลิตไม่เหมือนกันสมมุติว่าเดือนนี้นะครับหรือว่าปีนี้ต้องผลิตออกมากี่แสนคันกี่แสนคันก็ว่าไปเพราะนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็จะมาเป็นตัวล็อตแรกๆต่อไปเนี่ยมาล็อตสองล็อตสามก็จะเป็นปียี่สิบสองปียี่สิบสามประมาณนี้อันนี้คือการแบ่งเวลาไทม์ไลน์ของการผลิตตัวรถซึ่งเราสามารถดูได้เพราะว่าโตโยต้าเนี่ยง่ายมากนะฮะคราวนี้ตัวนี้นะครับอันสรุปเลยดีกว่า ก่อนกลับบ้านสงกรานต์ต้องมีรถใช้ คันนี้ปียี่สิบเอ็ดป้ายแดงราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ย้ำนะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรจากการดูออนไลน์สำหรับสี่ประตูป้ายแดงคันนี้บ้างหนึ่งอันให้ขับฟรีสามเดือนสองอันให้ จองสามร้อย สามอันฟรีจัดโอนให้หมื่นหนึ่ง สี่อันฟรีภาษีและก็พรบให้ห้าอันให้ดอกเบี้ยเริ่มต้นได้ สองจุดเจ็ดเก้า ขึ้นอยู่กับเครดิตของคนซื้อ ที่เหลือการรับประกันการ service การ maintenance ก่อนที่เราจะมีการส่งถึงมือคุณลูกค้าเราดำเนินการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยพี่ๆครับถ้าเกิดเชื่อในมุมของคนรีวิวที่ดูอยู่ในคลิปนี้ ถ้าเกิดมองเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันโดนใจให้มาเอาคันนี้ add ไลน์มาครับใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงติดต่อกันเข้ามาได้เลยสวยคุ้มประหยัดและออกง่ายศูนย์บาททุกอาชีพทุกจังหวัดติดต่อมานะฮะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเราค่อนข้างที่จะดีใจเพราะว่าเราได้เห็นตัวรถป้ายแดงและก็จะมีคุณลูกค้ามารับคันนี้กลับบ้านไปดูแลหวังว่าจะเป็นแบบนั้นอย่างยิ่งนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ